มีเรื่องรบกวนอยากสอบถามเรื่องกฎหมายเช่าซื้อรถยนต์ครับผม
อืม
ครับเชิญครับ
คืออย่างนี้ครับผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ไปเช่าซื้อรถยนต์เอาไว้แล้วทีนี้ เขาเสียชีวิตคือรถยนต์คันนี้ครับผม เขาออกให้ ที่ภรรยาใหม่แต่ว่า เขามีภรรยาเก่าที่จดทะเบียนสมรสกันแต่ยังไม่ได้หย่า ทีนี้ทางภรรยาใหม่เนี่ยเขา ก็ส่งค่างวดทุกเดือนไม่มีติดค้างแต่ทีนี้คือว่า คือเขาอยากจะส่งรถต่อทีนี้ผมอยากรู้ขั้นตอน ของการส่งรถต่อที่จะ ต้องทำไงบ้างครับอาจารย์
ชื่อเป็นของคนตายใช่ไหม
ครับผม
อ่า เขาก็มีภรรยาจดทะเบียนด้วย
ครับผมแต่รถคันนี้คือคนที่ใช้จริงๆคือภรรยาใหม่ครับผม
อืมไอ้ภรรยาใหม่ใช้เป็นไรหรอกไอ้ปัญหาคือภรรยาเก่าเขาโอเคด้วยไหม
ครับ ก็
ภรรยาเก่าโอเคไหม
เบื้องต้นเขาเคยคุยอยู่ครับผมว่า
อ่า
เขาต้องการจะส่งรถต่อครับ
ไม่ไอ้ภรรยาที่จดทะเบียนน่ะ
ครับ
เขาโอเคไหม
ก็รู้สึกว่าโอเคนะครับผม
ถ้าโอเคก็จะไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะพี่วสันต์เชิญ
ครับ ครับคือถ้ามันตกลงกันได้นะครับในเรื่องของเขาเรียกว่าไอ้ตรงนี้นะครับมันรถเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นของคนตายหรอกนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันยังอยู่เช่าซื้ออยู่นะครับพอเช่าซื้ออยู่พอตายปั๊บเนี่ยนะครับเขาก็
อืม
บริษัทเขาก็จะบอกว่าอันเนี้ย ใครจะมารับมรดกตรงนี้แทนรับเป็นคนไปจัดการแทนอย่างเงี้ยนะครับเพราะคนตายแล้วเนี่ยมันจบแล้วนะครับทีนี้สองคนนี้ก็คุยกันได้
ครับอาจารย์ ครับ
นะครับจริงๆเรามาดูกฎหมายนะครับภรรยาใหม่กับภรรยาเก่านะครับภรรยาเนี่ยนะครับ ตามกฎหมายนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายก็คือต้องจดทะเบียน
ครับ
นะครับกฎหมายเขา รับรองตรงที่การจดทะเบียนทีนี้ภรรยาเก่าเนี่ยเขาจดทะเบียนอยู่ก็แสดงว่ายังไม่ได้มีการหย่ากัน
ครับ ครับ
เมื่อไม่ได้มีการหย่ากันก็จะดูว่าคนรับมรดกหรือคนที่จะจัดการมรดกของสามีผู้ตายได้นี่ก็คือภรรยาเก่านี่แหละนะครับเมื่อภรรยาเก่าจัดการได้คุยกับภรรยาใหม่ได้ก็ไม่มีปัญหาครับเมื่อคุยกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาไปโอนไปจัดการทางเป็นผู้จัดการมรดกแล้วก็สามารถที่จะเอาไปทำให้กับภรรยาใหม่ได้นะครับเพราะเราตกลงกันแล้วนะครับว่าทรัพย์สินตรงนี้อะไรตรงนี้นะครับจะ
อืม
ให้กับภรรยาคนใหม่เพราะภรรยาคนใหม่นี่เขาก็ใช้อยู่
ครับ
นะครับตรงนี้นะครับขอให้ตกลงกันแล้วก็ไปเซ็นอะไรต่ออะไรต่อหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เขาทำตรงนี้เช่าซื้อเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะไม่มีปัญหาครับเพราะว่า เราตกลงกันได้เราสามัคคีกันอยู่นะครับเรารู้อยู่ว่าอันไหนเป็นอันไหนครับไม่เกิดปัญหาครับแล้วก็ดูทายาทด้วยนะ
อ่า อ่า
ทายาทก็จะมีลูกอีกนะครับ
ครับ
ลูกเกิดขึ้นจากภรรยาเก่าแล้วก็ลูกภรรยาใหม่มีไหมอีกก็ดูด้วยถ้ายอมหมดยิ่งสุดยอดเลยนะครับให้
ครับ
ยอมกันลักษณะนี้ดูกันตรงนี้นะครับแค่นั้นเองครับ
คือทางฝั่งผู้ตายก็ต้องทำเรื่องจัดการมรดก
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วก็ค่อยดำเนินการเพื่อที่จะไปเปลี่ยนสัญญาไ
ครับ
เปลี่ยนสัญญาให้กับภรรยาใหม่ได้นะครับหรือบางทีเราได้ทรัพย์มานะครับก็เอาไปขายได้แต่ทายาทต้องตกลงกันให้ได้ขายแล้วจะเอาเงินไปแบ่งปันกันครับ
ปหาภรรยาใหม่ อ๋อ อ่า อืม อืม
อย่างนี้ ทางที่ดินเขาก็ทำให้แล้วก็คนผู้ซื้อก็สบายใจเพราะว่าทายาทอะไรต่างๆไม่ได้ขัดแย้งกัน
ครับอาจารย์
ครับ
นะครับเพราะที่ดินมันน้อยบ้านมันแยกไม่ได้เอาขายเลยแม่ขายก็ขายแล้วก็เอาแบ่งปันกันตรงนี้ก็พอแบ่งปันก็คือหมายความว่าได้เงินมาแล้วต้องเอาไปแบ่งจริงๆนะครับอย่าไปเก็บไว้คนเดียวนะครับแค่นั้นเองครับ
อืม อืม
ผมรบกวนสอบถามอาจารย์เรื่องหนึ่งครับคือคนตายเนี่ยภูมิลำเนาก็อยู่ที่จังหวัดสุโขทัย ไม่ทราบว่าการร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกต้องไปขึ้นศาลที่ไหนครับอาจารย์
ครับ ครับการจัดการมรดกนะครับตามกฎหมายนะครับต้องร้องณภูมิลำเนาก่อนตายครับ
อืม
ถ้าคนที่เสียชีวิตนะครับเจ้ามรดกเนี่ยมีภูมิลำเนาก่อนตายที่ไหนต้องไปร้องตรงนั้นครับ
อ๋อครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับครับ
ครับผม
ครับ
ตามนั้นเลยครับ
ครับขอบ
ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์มากครับขอให้ในการอยู่คู่ไปนานๆนะครับผมให้ความรู้ดีมาก
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับครับ